นี่ถามปัญหานี่ยาวเลยในนี่ยาวโอ้โหเป็นเรื่องเลยมั้งเนี่ย2 ใบเลย กราบนมัสการท่านอาจารย์จากการปฏิบัติธรรมที่เคยผ่านมาจะมี อาการดังนี้1เวลาอธิษฐานจิต นั่ง30 นาที ที่บริเวณศีรษะเนี่ยจะรัดตึง ครั้นเมื่อใกล้ครบกำหนดเวลาความรัดตึงบริเวณศีรษะจะค่อยๆคลายไป อธิษฐาน เหตุผล ที่เป็นแบบนั้น การทำกรรมฐาน เราไปคิดว่ามันจะต้องทำให้ผิดปกติ ไอ้ตรงนี้เป็นปัญหามาก เอ๊ะทำไมคันจมูกมันแปลกจริงวันนี้ เวลาดูลมบ่อยๆบ่อยๆมันเป็นเหมือนกันนะต้องไปตัดขนจมูกออกเดียว ลมเข้า เราไปคิดว่าถ้าทำกรรมฐานเนี่ยมันต้องมีท่าธรรมะทแมง มันต้อง คือทำให้ผิดปกติ ว่าตอนนี้ไม่ใช่ตอนปกติแล้วตอนนี้เรากำลังจะทำกรรมฐานแล้วฉะนั้นเราจะต้องตั้งท่าให้ดีตั้งหลังให้ ตั้งให้มันผิดปกติทั้งหมดกรณีอย่างนี้จะตึงจะเกร็ง อาการตึงหรือที่ศีรษะเนี่ยมันเกร็งนั่นเอง แต่พอนั่งไปสักพักหนึ่งสักพักหนึ่งอ่ะอาการเกร็งอาการอะไรทั้งหลายมันก็ค่อยผ่อนแต่เราก็ยังไม่รู้ตัวอีกว่ามันผ่อน สรุปตรงนี้ การนั่งกรรมฐานกับการนั่งฟังธรรมเหมือนกันหรือต่างกัน เหมือนหรือต่าง นั่งฟังธรรมเรียกว่าปฏิบัติธรรมไหม ปฏิบัติธรรมไหม ถ้านั่งฟังธรรมแล้วตอนนั้นน่ะเกิดความโลภความโกรธความหลงเกิดขึ้นเรียกว่าปฏิบัติธรรมไหม แต่ถ้านั่งแล้วจิตใจโปร่งโล่งเบามีความเชื่อมั่น แล้วมีสติระลึกตามจิตใจก็โปร่งโล่งเบาตอนนั้นปฏิบัติธรรมหรือเปล่า ปฏิบัติธรรม นั่งกรรมฐาน เราไปเรียกว่ากรรมฐานตรงนี้มันเลยกลายเป็น มันรู้สึกว่ามันจะต้องทำท่ามันดีแล้วก็ยังนั่งนึกว่า คนมองเราคงไม่ธรรมดานะนี่ <laughs> เคยไหม งั้นเราจะต้องนั่งให้ตรงแนว เลยอย่างเงี้ย แล้วก็ชำเลืองตามีใครแอบมองแล้วถ้ามีมองโอ้โหนั่ง <laughs> นั่งตัวตรงใหญ่เลยตอนนี้ยิ่งกล้องมาส่องด้วยแล้วเนี่ยแหมรู้สึกเราจะต้องตั้งท่าทางให้ดีเป็นไหมมีความรู้สึกแบบนี้ไหม เป็นไม่เป็น มันเลยเรียกตั้งท่าแต่งท่า ไอ้นี่ผิด กรรมฐานเนี่ยมันก็คือปกตินี่แหละโยม มันเป็นการเจริญ ทางใจ แต่ท่าทางก็คือปรับให้เหมาะสม ในขณะที่เรานั่งเก้าอี้อยู่คนเดียว นะเราไปนั่งที่บ้านแล้วนั่งอยู่อย่างเงี้ย เป็นการปฏิบัติธรรมก็ได้ไม่ปฏิบัติธรรมก็ได้ ในขณะที่นั่งอยู่อย่างนี้แล้วใจที่เป็นไปกับเมตตา แผ่เมตตาจิตให้กับตนเองให้กับบุคคลอื่นในขณะที่แผ่ไปอย่างนี้เรียกว่าปฏิบัติธรรมไหม หรือว่าระลึกในศีล ระลึกในศีลสิกขา เห็นไหม นั้นท่าทางเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราจะปรับยังไง วาระนี้เราต้องการนั่งกรรมฐานเราต้องการเจริญอานาปานสติอะไรก็ว่าไปแต่ไม่ควรแต่งท่าขึ้นมันจะมีอาการแบบนี้แหละ สองบางครั้งไม่ได้เป็นทุกครั้ง เวลาแผ่เมตตาจะมี ลำแสงเล็กๆคล้ายๆแสงไฟพุ่งออกจากหน้าผาก บริเวณอุณาโลมอุณาโลมศัพท์ของพระพุทธเจ้าสิ สลับกับการขนลุกน้ำตาไหล ก็ดีนะถ้าสามารถทำได้อย่างนั้นเนี่ย เวลาจิตเป็นสมาธิเนี่ยบางทีอย่างที่พูดเนี่ยบางทีทำได้จริงๆนะไอ้ที่มีอย่างแสงสว่าง แสงสว่างเหมือนกำหนด ไปตรงไหนก็ได้ กำหนดไปที่ไหนแสงมันจะพุ่งไปตรงนั้นได้จริงๆนะบางทีนะ แต่ว่า ถ้าสมาธิดีๆก็จะทำได้ค่อนข้างรวดเร็วถ้าถามว่าเป็นเพราะอะไร เพราะอำนาจของปราโมทย์ปีติ อำนาจของสมาธิ ในขณะที่สมาธิจิตดีๆจะได้ยินเสียง ความคิดของบุคคลที่นั่งอยู่ข้างๆ <laughs> เฮ้ยอย่างนี้คิดยังไงต้องถามเป็นการส่วนตัวเนอะคิดยังไงมันความคิดมันไม่มีเสียงนะโยมนะ เคยสอบถามบุคคลนั้นว่าคิดเช่นนั้นใช่ไหม ซึ่งก็ยืนยันว่าใช่ และบางครั้งก็มีคนอธิษฐานจิต ต่อองค์พระพุทธเจ้า องค์พุทธรูปถึงเราแต่เรากลับทราบว่าอธิษฐานจิตว่าอย่างไรจึงลองจดจำวันเวลาและ โทรสอบถามดูซึ่งก็ปรากฏว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆทราบทุกครั้งอยากทราบว่าเกิดจากอะไร <laughs> น่าสนใจ เรื่องจิตเนี่ยนะ เรื่องจิตเนี่ยเป็นเรื่องฝึกแล้วเนี่ยนะเป็นเรื่องปกตินะ ที่จะรู้อะไรเนี่ยที่จะรู้อะไรเนี่ย มี โยคีผู้ปฏิบัติท่านหนึ่ง ปฏิบัติกลางคืน นั่งนั่ง เอ๊ะพอนั่งนั่งนั่งไปเอ๊ะทำไมมันไกลมากแต่ทำไมเขาเห็นไอ้ตัวหนังสือเนี่ย มันเขียนไว้นู้นน่ะ ห่างประมาณ100 เมตรนี่ตอนกลางคืนไม่มีไฟอ่ะ ผู้ปฏิบัติท่านหนึ่งก็ไปถามแล้วก็มาบอกว่ามันเป็นอะไรเนี่ยมันทำไมสว่างผมมองเห็นท่านมองเห็นอย่างนั้นว่างั้น เป็นเรื่องเวลาสมาธิเกิดขึ้นเนี่ยนะ บางครั้งก็เห็นตรงบางครั้งก็ไม่ตรงนะต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะบางครั้งก็ตรงบางครั้งก็ไม่ตรง อันนี้เป็นอาการปกติ แต่ว่า ไม่ใช่กิจที่ต้องไปทำอย่างนั้น เพราะยังไม่ถึงเวลา <laughs> นะยังไม่ถึงเวลา